ใครที่กำลังมองหาร้านรับเติม gamepass ราคาถูกต้องร้านนี้เลย Lemon Shop มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะเปรี้ยวจี๊ด ทางร้านก็จะมีบริการรับกด gamepass ใน map ต่างๆ กับราคาที่โคตรจะถูก กดเพชร All Star และยังมีบริการใน map Blox Fruits กันอีกมากมาย ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
TrustShop ทางร้านก็จะมีบริการรับฟาร์ม map ต่างๆราวๆ10 map เช่น Blox Fruits และ Shindo Life บริการกดเพชร map All Star กดผลปีศาจใน map Blox Fruits และก็ยังมีบริการกด gamepass ใน map Blox Fruits แล้วก็ map Shindo Life กันอีกด้วย สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย Hello guys, what's up dude? โอเคฮะ ผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเหล่าซามูไรเหล่าผู้ใช้ เพื่อทุยผู้ใช้ทวนแล้วก็ผู้ใช้กระบองทุกท่านกันด้วยนะฮะ โอเคครับทุกคนก็ขอกล่าวสวัสดีด้วยนะครับวันนี้นะครับ เราก็มาอยู่ใน map โซนะฮะทุกคนตอนนี้ก็ทำการวิ่งหนีตีนอยู่นะฮะ <laughs> คือตีนมันเยอะนะฮะทุกคนเกมนี้เราก็ต้องแบบมี step ในการจุกนิดนึงนะฮะทุกคนโอเควันนี้นะฮะมันก็เอาไอเวนกำลังพูดเลย <laughs> โอเคฮะทุกคนก็คือว่าวันนี้นะครับ คือผมไม่รู้นะว่าเกมเขาอัปเดตมาตั้งแต่วันไหนนะฮะแต่ว่าที่รู้อ่ะผมเข้ามาเล่นอีกทีหนึ่งมันก็มีกระบองมาให้เราเล่นกันแล้วนะฮะทุกคนตอนแรกจะมีซามูไรแล้วก็ทวนแล้วก็กระบองนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดูก่อนละกันว่า จุดที่เราเอากระบองมาเล่นได้มันอยู่ตรงไหนนะครับก่อนอื่นเลยเราก็มันจะอยู่แถวแถวเดียวกันเลยนะฮะทุกคนเดี๋ยวผมขอเคลียร์กับไอ้เจ้าหัว Roblox ก่อน โอเคมันไม่เอาแล้วครับ โอเคฮะทุกคนนี่นะครับจุดเอากระบองก็อยู่ตรงนี้เลยนะฮะสังเกตมันจะเป็นปล่องนะฮะปล่องมันจะมีไฟอยู่ด้านล่างนะกระบองมันจะอยู่ตรงนี้นะฮะทุกคนนี้ก็กด E นะครับมันก็จะใช้เป็นกระบองเฮ้ยจะไปเฮ้ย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 ขอพูดก่อนก็ไม่ได้นะไอ้ตูด ไอ้ตูดมานี่ เดี๋ยวนะทุกคนเดี๋ยวผมพาไป นี่ล่ะ นี่ล่ะ ทุกคนฮะคือว่าไอ้จุดเกิด คาตานะไม่ใช่จุดเกิดดิจุดที่ว่าเอาดาบคาตานะแล้วก็ทวนครับพอวิ่งตรงไปอีกมันก็จะเป็นกระบองเลยนะฮะทุกคนโอเคเดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูนะครับว่าเวลาใช้กระบองสู้แล้วมันเป็นยังไงนะฮะนี่ผมก็กำลังวิ่งหนีตีนอยู่นะทุกคน ซามูไรจะอยู่ทางด้านขวาอันนี้จะเป็นทวนนะฮะแล้วก็ทางด้านซ้ายนะครับวิ่งออกมาเห็นปะมันก็จะมีกระบองเลยนะฮะทุกคนนี่แค่นี้เลยนะฮะวิ่งตรงมาเรื่อยๆก็เปลี่ยนอาวุธได้เรื่อยๆแล้วครับว่าเฮ้ย โอ้โหทุกคนเกมนี้คือ ตีนเยอะจริงๆนะฮะ มา พร้อมบวกแล้วมา เนี่ย AFK ก็ไม่สน <laughs> ทุกคนฮะ คือการใช้กระบองครับ ตีแรงแต่ว่าตีช้ามาก ผมแนะนำนะ อย่าใช้เลย ผมมารีวิวให้ดูเฉยๆนี่แหละ นี่ ทิ้งระยะนิดนึงนะฮะ แต่ว่ากระบองเขาจะตีระยะไกลนะ โอ้โห ไม่ให้พักกันเลย มาดิ มาดิ ซามูไร <laughs> โอ้โห ทุกคน ไม่แนะนำนะครับ ไม่แนะนำ ไม่ใช้เลยจริงๆนะ กระบองอันเนี้ย มันแบบ มันกะโหลกอะ กะโหลกกะลามาม่าปลากระป๋องนะครับ นี่ อยู่ไหนกันจ๊ะ เนี่ยทุกคนดูครับ มันตีช้ามากเลยนะ ฟืบ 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 กว่าจะหัวได้แต่ละทีคือหลับไป2ตื่นนะทุกคน <laughs> โอ้โห เกิน ตีช้าเกิน มา ชุลมุนอย่างนี้แหละ ทิ้งระยะนี่แตกไปหนึ่งครับ เฮ้ย ข้างหลัง เอา โอ้ย โทษที โทษที <laughs> โทษ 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 ลั่นครับ ลั่น อันนี้น้องทีมงานผมเองนะทุกคน ก็งงว่าทำไม <laughs> หันไปลั่นเฉยเลยนะ นี่อ่ะ ทิ้งระยะนิดนึง ทิ้งระยะนิดนึง เดินถอยนะครับ เดินถอยแล้วก็ ปาบ ปาบ ผมแนะนำนะว่าถ้าใช้กระบองอ่ะ อย่าเข้าไปใกล้นะฮะ เพราะว่าเราจะโดนคาตานะฟันเอานะ เห็นปะ เพราะว่าคาตานะมันฟันเร็วกว่าเรานะฮะทุกคน เฮ้ย ผมเริ่มได้ละ ผมเริ่มเข้ามือละ นี่ทิ้งระยะนิดนึงครับ อย่าให้มันเข้ามาใกล้นะ เนี่ย อย่างเงี้ย เราต้องเดินถอยเรื่อยๆนะฮะทุกคน เพราะว่าเราตีช้ามากเลยนะ ไม่ โอ้โห คาตานะเขาจะลูบคมเราได้นะครับ โดนเข้าหลังแน่ ไอ้ตูด ไอ้ตูดนี่เรียบร้อยครับ แตกไปหนึ่ง เนี่ย ทุกคน ทริคการเล่นก็คือเดินถอยหลัง <laughs> แต่มันก็ยังยากอยู่ดีครับ เพราะว่า กว่าจะฟันนี่รอสักประมาณ1ชาตินะฮะ ไอ้กล้วยหอมจอมซน โอ้โห ไม่ไหวจริงๆนะครับ ไม่ไหวแล้วเนาะ กัดฟันแล้วเนาะ ขอเปลี่ยนคาตานะแล้วกัน รีวิวก็จบเพียงแค่นั้นพอนะฮะทุกคน นี่ไงไม่สนใจใครทั้งนั้น หัวร้อนแล้วเนาะ หัวร้อนแล้วเนาะ หืม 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 แผลกลางหลังคือความอับอายของนักดาบ จงชักดาบออกมาสู้ซะ ออกมา นี่อ่ะ ทำไมล่ะ นี่อ่ะ ให้ลุมเลย ให้ลุม นี่ไงล่ะ ก็นี่ก็คือผลลัพธ์ของการลุมนะฮะทุกคน <laughs> โอ้โห ไม่ไหวแล้วเนาะ หืม อยู่ไหน ข้าจะเป็นนักดาบอันดับหนึ่งของโซโซไซตี้ให้ได้ อุ้ย ซ่อม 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 ก็คำถามนะครับ ซ่อมเอามาจากไหน เห็นน้องทีมงานผมบอกว่าฆ่าให้คนให้ได้500คนนะครับ มันจะได้ ซ่อมมานะครับ <laughs> โอ้โห ดิบกันเกิน เนี่ย เอาดิ เอาดิ AFK อ่ะ เนี่ย ทำไมอ่ะ ตัวกระพริบก็บวกได้ แตกไปหนึ่งครับ ไป ต่อ กล้วยน้องบานานะบานาบานาบานานา บานาเอาดาบออกมาสู้ซะ บานาอาจจะไปเฮ้ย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  เอาดิจิ้งจอกเก้าหางเหรอนารูโตะเหรอนารูโตะ ยังไงครับ กล้วยหอมจอมซน ว้าว อะไรกับนี้ อะไรกับนี้ แตกเยอะ เอ้าสุกุนะนี่ไงล่ะสุกุนะสุกุนะหรอ อย่านะอย่านะ นี่อ่ะทำไมล่ะอ้าวอ้าวทำไมล่ะ นี่อ่ะทำไมล่ะอ้าวอ้าว มาดีครับ มาดีครับเออเฮ้ยโอ้โหนายโอ้โหฟันกลางหลังอย่างนี้ไม่เป็นยังไงล่ะมาดีมาดีมาดีครับมาเลย นี่อ่ะ อู้ว้าว โหทำไม ซ่อมนี่มันเหมือนจะโกงอยู่นะทุกคนระยะก็ไกลตีก็ไวด้วยนะครับอู้ว้าว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอ้โห ไม่ไหวครับไม่ไหวอยู่ไหนกันจ๊ะฮะ เหล่าซามูไรทั้งหลาย ออกมา อู้สุกุนะสุกุนะอู้ว้าวสุกุนะแตกไปแล้วนะมึง นี่ไงล่ะ ไมค์ครับหรอ บล็อกฟ้าบล็อกบลูบล็อกบลู เกมนี้ต้องใช้ step จริงๆนะฮะก็คือใช่ อยู่ไหนกันจ้าไอ้พวกตูดออกมาซะดีๆไอ้ตูดไอ้พวกตูด มาดิ มาดิให้หมดเลยนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยมาดิครับนี่แตกไปหนึ่งครับนี่เป็นไงล่ะครับโอ้โหเก็บไปสอง ไอ้ตูดมึกครับไอ้ตูดมึก อยู่ไหนครับอยู่ไหน ไม่สนนะครับจังหวะนี้เอ้ยจะเฮ้ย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 เข้าข้างหลังไม่ได้นะ อุ้ยอุ้ย อุ้ยยอมไม่ได้ครับ อุ้ยเรายอมไม่ได้นี่แตกไปครับแตกไป เอ้า ทำทีมงานผมเหรอไม่ทำทีมงานผมเหรอครับ ว้าวโดนฟันตายนะฮะ อู้ว้าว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 โว้โว้โว้ โอ้โหลุมอ่ะโอ้จบแล้ว ทำไมชอบลุมกันจังเอ้ยเดี๋ยวนะไม่ไหวแล้วตอ ไม่ไหวแล้วตอขู่เป็นแมวนะ <laughs> โอ้ ขู่อย่างกับแมวนะครับไม่ใช่เสือ อยู่ไหนกันจ๊ะ อยู่ไหนกันจ๊ะ กล้วยหอมจอมซนมานี่ซะดีๆมีหลังหรือเปล่านี่ไงนารุตัว นารุตัวชักดาบออกมา จงสู้ซะ ถ้าไม่สู้แกจะตายนี่ไงล่ะแกไม่ตายหรอกข้านี่แหละตาย <laughs> ข้าพเจ้าน่ะตายแกไม่ตายหรอก โห เสียงดาบนี่ไม่เว้นเลยนะทุกคน มาดิ มาดิครับ มาดิครับ อุ๊ย ซ่อมเหรอ นี่อะซ่อมเหรอ ซ่อมเหรอ แตกสองดีครับ ทุกคนฮะ คือผมอยากจะฝากอะไรอย่างหนึ่งได้ไหมอันนี้ขอร้องเลยแล้วกันนะครับ เนี่ยทุกคนเท่ขนาดเนี้ยเสื้อผมว่าไม่ซื้อกันได้ไง <laughs> โอเคซื้อเสื้อผมด้วยนะคะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะคะทุกคน โอ้โห ไม่ซื้อไม่ได้แล้วเสื้อเท่ขนาดนี้ ที่ไหนกันจ้ามาดิ มาดิ โอ้ Hello guy Hello girl น้องสาว Hello Hello girl เฮ้ยจับVP VIP Hello girl เจอกันครับ Hello girl <laughs> ทำอย่างนี้กับพี่ได้ไงจ๊ะน้องสาว น้องสาวทำกับพี่อย่างนี้ได้ยังไงจ๊ะ Girl เสร็จกายแน่ Girl Girl อยู่ไหนจ๊ะน้อง Girl Girl VIP Girl VIP น้องสาว Girl VIP อยู่ไหนจ๊ะ พี่จะ จับน้องสาวทำเมียซะ ทำกับพี่อย่างนี้ได้ยังไง หืม ทำกับพี่อย่างนี้ได้ยังไงจ๊ะน้องสาว อย่าให้เจอนะพี่จะจับปั้มทำเมียให้เลย <laughs> จับทำเมียเลยนะ โอ้โห อุตส่าห์คุยด้วยดีๆ มาฟันกันเชย เขาไปไหนกันหมดอะทุกคน นี่ไงน้อง girl girl VIP มานี่ นี่สองลุมหนึ่ง <laughs> นี่แหละ เหตุผลที่ทำให้ข้าพเจ้าต้องเจ็บช้ำใจ มาดี มาดี เออ เออ ไปก่อนเลย โอ้โห ทีมงานโคตรโหดวิ เอาดิ เอาดิ โอ้โห โหดจัดเลย ทีมงานโหดจัดเลย โอ้โห เกิน เดี๋ยว ทำไมมันโหดจังอะ เดี๋ยว เฮ้ย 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 เอาว่ะ เฮ้ย เอาว่ะ เอาว่ะ หุ้ย โหดเกิน เฮ้ย ไม่ได้แล้ว เฮ้ย โหดเกินหน้าเกินตา เฮ้ย ไอ้บ้า โหดจังวะ ไอ้บ้านี่ ไอ้บ้านั่น นี่ นี่ล่ะ นี่ล่ะ ข้าเมื่อกี้ ข้าไม่สนใจหรอก เฮ้ย เฮ้ย โหดเกิน โหดเกิน อ้าว ได้ ได้ เดี๋ยวเจอกันได้ ไอ้ Minecraft Blue Block Minecraft โอเคมาไปเปลี่ยนเป็นทวนมาละ เล่นทวนบ้างดีกว่าละกันนะ คาตานะก็ไม่รอดนะครับ มาดิ ก็มาดิ ก็มาดิ มาดิ เออ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยกระบอง กระบี่กระบอง อุ๊ย มาดิ เก็บสอง อุ๊ย มาดิ เก็บสามครับ มาดิ ว้าวว้าว ในที่สุดก็เจออาวุธที่ใช่นะฮะทุกคน <laughs> ไม่เหมาะกับคาตานะจริงๆนะฮะ เฮ้ย โอ้โห กิ้งมาจากไหน โอ้โห ตกใจหมดเลย แตกไปสิ ว้าว โนหนึ่งครับ โซโซไซตี้ โซโซไซตี้นั่นมันอิจิกัวนะครับ อิจิกัวแห่งโซโซไซตี้ นี่ไงล่ะ <laughs> I'm sorry ว้าว ไอ้บลูบ็อกอีกแล้วเหรอ นี่ไงล่ะบลูบล็อก ว้าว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 โอ้โอ้โอ้เบาเบานี่ไงล่ะ แตกไปสิ นี่อ่ะ นี่ไงล่ะฮะ ว้าว เฮ้ย เริ่มมาว่ะ เริ่มมาว่ะ ว้าว ทีมงานนะฮะ อันนี้คือทีมงานนะ ทีมงาน ทีมงาน น้อง girl girl VIP girl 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 แตก โอ้ว้าว ทีมงานก็ไม่เหลือ <laughs> โอ้โอ้อุ้ยอุ้ยทำไม เตะใคร นี่ไงล่ะ ฟันช้าซะเหลือ โอเคครับทุกคน ถ้าทุกคนเห็นผมเล่นแล้วสนุกก็เข้ามาลองเล่นกันได้นะฮะ ถ้ายังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
It's the dream.